ชาลี ลูกไม่เข้าใจ สวรรค์ไม่เคยฟัง พวกเขาไม่ฟังแม่ พวกเขาไม่ฟังลูกหรอก
แม่ไม่รู้สักหน่อย
แม่รู้ หนูไม่เคยรู้ลูกเลย ว่าฝันที่แม่เพียงทำ สุดท้ายดูแลไม่ได้เลย หวาดกลัวหรือเอ่ยที่จะต้องสูญเสียเช่นเคย ลูกมีค่าล้ำมากเกินสิ่งใดทั้งนั้น มากกว่าสิ่งใดๆเกินกว่าสิ่งใดๆสลักและจะปกป้องลูกผู้เป็นดังดวงใจ
แม่หนูไม่ต้องการให้แม่มาปกป้องหนูหรอก
แม่แค่ไม่อยากให้ลูกโดนพวกเขาทำร้ายเหมือนกับที่แม่โดน
แม่คะเมื่อหนูยังเยาว์ไม่เคยรู้เลยจริงๆว่าแม่เป็นไง ก็ยังตัวเล็กมากมาย แต่เมื่อฟังเรื่องราวของแม่ก็เชื่อทันใด แต่ฝันอันสูงส่งในนิทานมันตาถึงหนูโดยพลัน ฝันนึกสักวันที่ทำได้ดี สุดท้ายรู้เลยก็เพราะภาพของแม่นั้นไง บอกหนูว่าฝันใหญ่กว่าสิ่งใดทั้งนั้น มากกว่าสิ่งใดๆเกินกว่าสิ่งใดๆฝันหนูคือได้ปกป้องทุกคนแบบที่ตั้งใจ
นึกแทบตายลูกสาวเราได้ใครมา
เครียดอยู่สักตั้งนานรออยู่เรื่องเดียวกัน
เมื่อลูกมาลาใต้ต้นไม้ไกลตา
ก็เกิดนานๆไป
อยากจะยิ้มชื่นใจความหวังที่เฝ้า
ความหวังที่เฝ้า ตาม
ตามเปิดดวงตาพบสิ่งงดงามจับมือเริ่มไม่ไปด้วยกัน
เปิดดวงตา กันไม่ยอมพลาดจากกันและกัน
ไม่ยอมพลาดจากกันและกัน
สุดท้า
สุดท้ายแล้วเรา
ยแล้วเรา
คือชีวิตของคนเพียงหนึ่งจะต่อเติมสร้างฝันไม่หวั่นอะไรทั้งนั้
ชีวิต มันช่างอบอุ่นนักหนา
น มากกว่าสิ่งใดๆเกินกว่าสิ่งใด
เหนือสิ่งใด เหนือสิ่งใด
ๆสุด
ต้องการได้เป็นลูกแม่ผู้เป็นดังดวงใจ
นั้นได้มีลูกสาวผู้เป็นดังดวงใจ
รักแม่มาเกินใคร
รักลูกกันใครๆ
รักแม่มากเกินใคร